กล่าวสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะหรือสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางที่อยู่อันประเทศอื่นๆเนาะก็ยินดีเบิดสุขุสุคนเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรเนาะ มื้อนี้บ่าวจิตก็สิพาพี่พาน้องไปอัน ที่บ้านนั้นศรีสว่างเนาะเมืองไชภูทองเนาะแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละก็มีอันเอื้อยเนาะบอกอันบ่าวจิตว่า มีแม่เฒ่าคนหนึ่งเนาะทุกข์ยากขาดเขินแฮงเพิ่นว่า อันก็เลยแบบว่าอยากให้บ่าวจิตนี่ไปอัน สัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นว่าไปถามเรื่องราวเพิ่นเนาะก็บ่าวจิตก็ยังบ่รู้รายละเอียดปานใดพี่น้องเอ้ยก็ สิอันไปถามเพิ่นสิพาพี่พาน้องเนาะสิพาพี่พาน้องไปอันถามไปฮู้พร้อมกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่าวจิตก็ยังบ่รู้รายละเอียดเนาะก็ ไปถามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ บ่าวจิตก็ได้มา ฮอดเฮือนเพิ่นฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็สิขึ้นเฮือนเพิ่นเนาะแม่เฒ่าเพิ่นอยู่ทางเฮือนหั้นนะ เด้อเด้อ อื้ย โอเคเนาะ
เดี๋ยวเขา
<laughs> โอ้แม่เฒ่าแม่เฒ่าสบายดีแม่เฒ่าสบายดี
สบายดี
เจ้าเจ้าเจ้า โอเคเนาะ สบายดีเนาะแม่เด้อ ก็ แม่บอกชื่อให้พี่น้องฟังได้แม่แม่ชื่อหยังเนาะ
ชื่อปิน
แม่เฒ่าปิน
เออ
แม่เฒ่าปินเนาะแม่เฒ่าปินอายุจักปีแล้วแม่เฒ่า
83 ปี
83 ปีเนาะพี่น้องเนาะก็ อยู่บ้านได้แม่เฒ่า
ที่สว่าง
บ้านศรีสว่างเนาะเมือง
ไชภูทอง
ไชภูทอง เจ้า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 ก็ นี่ได้แม่แบบว่า ข้าวน้ำซ้ำปลานะแม่ เฮ็ดให้หน้าตะกร้านี่ มีบ่หรือจั่งใด
บ่มีช่อยเขากิน
ช่วยเขากิน
เฮ็ดนำเขาเขาปั้นให้
เฮ็ดนำเขา
เฮ็ดนำเขา
เท่าใดก็กิน
อ๋อ
เขาปั้นให้ก็ได้กิน
อ๋อ
เขาปั้นแล้วก็แล้ว
เออ
เจ้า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  ก็แบบมัน เงินคำกำแก้วได้แม่แพ้เนาะเป็นคนหาน่ะ
บ่มีผู้ให้
อ๋อ รูปนี้
ตะกี้ยังว่ามีลูกสาว
แต่ก่อนมีลูกสาว
เออตายไปแล้วแล้วก็แล้ว
อ๋อแม่อาศัยอยู่กับไผใช่แม่
ฮะ
เดี๋ยวนี้แม่เอาโทษนะแม่เด้อแบบอันแม่อัน มีลูกจักคนเนาะแม่เนาะ
สามเนาะนาง
มีลูกสามคน
เลี้ยงหลานกำพร้าผู้หนึ่ง
เลี้ยงหลานกำพร้าคนหนึ่ง
แม่มันตายปะ
แม่อันลูกสามคนนั้นตายไปแล้วสอง
ตายแล้วสองยังแต่บักกึกนี่ผู้ปากบ่
ยังแต่ผู้อัน
อ๋อ
เป็นนี่
ยังแต่ผู้เป็นใบ้
อืม
แบบอันขออนุญาตถามเด้อแม่เฒ่าเด้อแบบอันคือพ่อเฒ่าเด้ซะพ่อเฒ่าเพิ่น
ตาย
อ๋อ
พ่อก็ตายลูกก็ตาย
เจ้าๆๆก็
แล้วบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาคือมันเว้าให้ฟังหั้นแหละ
อ๋อมีบ่เอาแบบคือเรือนชานแบบนี้ให้แม่เฒ่าเรือนของแม่เองบ่
บ่เรือนของเขา
ฮะ เรือนของเขา
มาอยู่บ่มีคนอยู่แล้วมาอยู่
อ๋อก็คือแบบว่า
เออ
เรือนนี่เป็นเรือนเขาเจ้า
เออ
แล้วก็เจ้าของเรือนบ่อยู่แล้วเจ้าก็มาอั่นอาศัยอยู่
โดย แนวนั้นแหละแมวมัน
อ๋อ ก็แบบว่าแบบอันที่ดินแบบนี้ก็ของแม่บ่มีบ่แบบว่าเรือนชานลานแป้นบ่มี
บ่มีหยังจักแนวนะ ตะกี้นั่นมีแหล้วอยู่นำผัวไปอยู่นำผัวแล้วขายเบิดตะกี้
อ๋อ
ผัวตายแล้วก็ขายเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเลาแล้วก็เบิด
เจ้าๆๆๆๆ
ต่อมาก็ว่าสิได้อยู่กับลูกหั้นแหละบ่มีลูกก็ได้ก็ลูกอันนี้ละวะจังไว
ลูกก็บ่มี
หญิงหนึ่งชายหนึ่งก็ตายเบิด
ตอนนี้แม่เฒ่าก็อยู่กับลูกชายผู้หนึ่งก็ปากกึกเนาะแบบว่าปากบ่เห็นเนาะบัดนั้นก็เนาะ
ปากบ่เป็น
อ๋อ สิได้แม่เฒ่าเอ้ย
และ
กับหลานน้อยผู้หนึ่ง
เลี้ยงหลาน
อืม
หลานก็หลานก็เลี้ยงหลานลูกอีอันตายนั่นแหละ
อืมๆๆแบบข้าวน้ำได้แม่แบบว่าแม่เฒ่าแบบข้าวน้ำเดี๋ยวนี้นะ
แบบข้าวน้ำก็อย่าขาดอย่าเคินนั่นแหละข่อยบ่มีนะบ่อัน
แบบ
มื้อนั้นก็เขาเอาให้ ถังหนึ่ง
อ๋อ
ก็มามื้อละถ้วยกับลูกก็
แบบพี่น้องบ่แบบพี่น้องบ่ให้หรือจั่งใด
พี่น้องให้
อ๋อ ข้าวก็อาศัยนำพี่น้องนี่เนาะขอกินนำขออ๋อ
กินนำเขานั่นแหละ
ขอ
คงอยู่กับเขาอยู่นำเขา
อืม
คันตายแล้วก็แล้ว หลานสอง
อืม
กับลูกผู้นี้สิไปทางใด
เจ้าๆๆๆ
ยังแต่ข่อยนั่นแหละ
อืม
อยู่ไปนำบ้านนำเมืองลูกหลาน นั่นก็ไปกินนำเขาเขามานำ
เจ้าๆๆ
หลานสาวนี่
ก็บ่ได้อั่น บ่ได้ไปแบบ
บ่มีหยังนะ
แบบ
ผ้าห่มผ้าห้องหาสิห่มยังบ่มี
อืมผ้าห่มก็บ่มีติแม่เฒ่า
บ่มีหยังจักแนวฉาดสิปูนอนยังบ่มี
อืม
ไปเอานำผู้นี้
พี่น้อง
หมอนก็ประหยัดเอานำผู้นี้ เขานำเบิ่งเฮา เพราะว่าแต่กี้น่ะพ่อแม่กับอันพ่อเขานั่นเป็นเสี่ยวกันพ่อเฒ่า
เจ้า เจ้าๆๆ
พ่อเฮานั่น ตะกี้นั่น
ก็อาศัยนำ
บ่มี
ตอนนี้แบบแม่เฒ่านี่อาศัยอยู่
อาศัยอยู่
ในเรือนนี่สามคนบ่จักคนสามคน
สาม
สามคนหลานผู้หนึ่ง
หลานผู้หนึ่งลูกผู้หนึ่ง
อืม
ตอนนั้น
เขามาถิ่มให้แต่น้อยๆ
อืมแม่เฒ่าก็เลี้ยง
เลี้ยงจน
เฮานี่แหละเลี้ยง
อย่าเข้าโรงเรียนก็บ่ได้เข้าได้หลาน
จะเข้าโรงเรียนก็บ่ได้เข้าบ่
อย่าเข้าอืมอ๋อหลานชายนี่จักปีแล้วนะแม่หลานชายบ่
12 ปีสอง
ประมาณ12ปีเนาะ
มันก็จะเข้าอยู่ในโรงเรียนหากบ่มีเงินส่ง
อยากอืม อยากเข้าโรงเรียนหากบ่มีเงินส่งติ
ส่งก็ส่งสินุ่งยังบ่มี ถามเขาก่อน
อ๋อแบบว่าอยากลูกหลานอยากเข้าโรงเรียนเนาะหลานอยากเข้าโรงเรียนแต่ว่าบ่มีเงินบ่มีเงินซื้อ
อืมขาดเคินแน่บ่มี
มาขาเคินนั่นแหละ
ก็สิได้เนาะแม่เฒ่าก็บ่มีหยังจักดีเลยบ่แม่เฒ่า
อือ อืออือ
ไร่นาตะกร้าก็บ่มีบ่
อือบ่มี บ่มีหยัง
อืม
อยู่ซื่อๆเนี่ยนะ
ดอกดิน
คิดเบิ่งอันเลี้ยงงัวให้เขานึกว่าเท่าใดปีละ 4 ปีละ
ฮะ เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวให้เขา
เลี้ยงงัวแม่เฒ่าเลี้ยงงัวรับจ้างบ่ดีเด้
พอได้กินข้าว
เลี้ยงวัวรับจ้างกินข้าว
อืม
อืม
อ๋อเด้อพี่น้องเด้อแม่เฒ่าก็
อืม
เลี้ยงงัวอันคนเนาะเลี้ยงงัวแบบคนในบ้านนี่แหละก็เลี้ยงงัวอัน บ่เพิ่นบ่ได้ก็ได้กินกับข้าวนะเนาะบ่ได้ก็เนาะ
อืม
เลี้ยงจ้างว่ะ
อืมนั่นแหละ
อืมเนาะ
ความทุกข์ข่อยนะ
คือสิได้เนาะลูกหลานจะเข้าโรงเรียนก็บ่ได้เข้าติแม่เฒ่า
บ่ได้เข้าแล้วบ่มี
บ่มีเงินมีคำเนาะ
บ่มีเงินมีคำ ชื่อปึ้มชื่อชอชื่อสงชื่อเสือเอาในใช้ครูเขาเก็บ แล้วให้ออกข่อยน่ะ
รายได้ในครอบครัวก็บ่มีติแม่เฒ่า
รายได้ในครอบครัวก็บ่มีมีหยัง หาได้ก็ได้กินหาบ่ได้ก็บ่ได้กิน
อืม
กินน้ำอันนั้นเนี่ยน่ะหวังได้น่ะมันไปงมหอยน่ะ
อืมๆๆก็ลูกชายเพิ่นเนาะลูกชายเพิ่นก็เพิ่น
ผัดปากกึกจ้ะ
บ่ลูกชายปากกึกเนาะ
คันว่าปากบ่กึกก็จะไข่หน่อไม้
อืม ก็บ่ได้
พอได้ ปากกึกค่ะ
อยู่ไปวันๆติแม่เฒ่าติ อืม
อยู่ไปบ้านซื่อๆเด้ อยู่ซื่อๆ
เรือนซานด้านแป้นก็บ่มีเนาะมาอาศัยอัน
อาศัยเขา อยู่เรือนเขา
มาอาศัยคน เรือนเขาแล้วก็เนาะพี่น้อง
เรือนตัวเองน่ะบ่มีสิให้ลูกให้เต้าบ่มี แต่กี้ก็ว่าลูกหั้นแหล้วสิมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้ไปทำงานเนาะ
เจ้าๆๆ
ลูกอันนี้หั้นเด้จ้ะเข้ามา2 ปีได้3 ปีแล้วบ่นางมันตาย2แล้วเนาะ
2 ปี
ก็อยู่ไปนำเขาเจ้านี่นำบ้านนำเมืองเฮาก็ได้
อยู่นำบ้านนำเมืองเนาะ
ไปตามทุกข์ตามยากนะ
อืม
มันในคนว่าเจ้าคือบ่ไปหาเขาเจ้าช่วยไปหาจั่งใดเราบ่มีแข้งมีขาเนาะ
โอเค
เราบ่มี
แปลว่ามันทั้งแบบ ในบอกในบ้านเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังบ่ อืม
เจ้าอันนั้นเขาเจ้าก็เบิ่งอยู่หั้นแหละ
เบิ่งแยง
เบิ่งแยงเจ็บไข้หั้นแหละเขาก็ได้
คือเห็นแน่เนาะ เจ็บแค่อาๆ
เจ็บไข้ก็เบิ่งกันส่ำเบิ่งได้เขาก็แหละ
เขาก็จะเบิ่งได้นะ เงินคำก็เขาสิยืนเจ้าซื้อก็บ่มีแล้วล่ะ
อืม
อืม
เขาสิมายืนเจ้า ของเราบ่มี แต่เขายังว่าลูกผัวเราหาพอได้ หา1,000 2,000ก็พอได้ใช้ เฮาอยู่บ้าน อันนี้สิมีหยังไปจะให้
มีเงินบ่มีเงินฮอดติดถุงติแม่เฒ่า
บ่มีจักกีบแน่นี่
เนาะ สิแล้ว
ลงวัดก็ ลงไปซื่อๆ
หาสีทำบุญก็ยังยาก
ความทุกข์ความยากเอ้ย
อ๋อก็เห็นแบบว่ามีอันเอื้อยเนาะมีเอื้อยแนะนำมาว่าอันแม่เฒ่าก็เพิ่นบ่มีไผหั้นนะ แม่เฒ่าเพิ่นบ่มีไผก็ เรือนชานลานแป้นก็อาศัยอันของเพิ่นอยู่หั้นนะของเขาเจ้าอยู่ แบบว่าอ๋อเนาะแม่เฒ่าเนาะ สิว่าแนวใด <laughs> กินข้าวกับหยังซะแม่เฒ่ามื้อนี้เนาะ
มื้อนี้
เจ้าเจ้า
กินข้าวบ่าวเจือ
กินข้าวใบเจือ อ๋อสิมีเหือมีแฮงญ้อนอยู่บ่เนาะ
ยังเบิ่งแต่โตนึกว่าลมพัดก็ปลิวเลย
อืม
บ่มีก็สิเฮ็ดได้ใด
เอาเนาะ สู้ไป
เขาว่านี่มันไปงมบักหอยมาบ่คายขี้ดินมันก็ต้มกิน
เจ้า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  ไปวันๆเนาะแม่เฒ่า สิแหละ
ทุกข์ยากเฮ็ดได้ใด
เรือนชานของเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย สิแหละบ่แม่นของเพิ่นซ้ำนะเนาะก็อาศัยของเพิ่นอยู่ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ของอัน
ก็สิประมาณนี้แหละอาศัยอัน เพราะว่าเรือนนี่น่ะบ่มีคนอยู่พี่น้องเอ้ยก็แบบว่า สิแหละ ให้นาตะกร้าเฮ็ดบ่แม่เฒ่าแบบว่าเฮ็ดนำเขาเจ้าบ่ให้นาน่ะ
นาย ไร่นาตะกะนั่นก็ช่อยเขากิน
ช่วยเขากินซื่อๆบ่บ่แม่นว่านาเจ้าของ
บ่มีนะเจ้าของ
ช่วยแบบว่า ไป ดำนาไปเกี่ยวข้าวช่วยเขาเจ้าเขาเจ้าแบ่งให้ว่าซั่นเขาเจ้าอันตักข้าวตักน้ำให้ อ๋อเฮาก็คิดว่าแบบว่าไปเฮ็ดนำมันเอื้อยน้องหั้นนะแบบเพิ่นปัน นั่นให้หั้นนะ ก็แบบกินไปวันๆเนาะ
กินไปวันๆนะคัน อึดอยากแล้วก็ เขาบ่ให้แล้วเขาบ่ชอกบ่หาแล้วเราก็ไปกู้ไปยืมกิน
ต้องกู้บ่แม่เฒ่า
เขาก็ให้เฮือนละถ้วยสองถ้วยหั้นแหละ มาต้มกินกับหลาน เจ้าก็เบิ่งนะกว่าเฮือนน่ะสิมีหยังดังก็ดังพื้น
ไผก็ดังพื้นติ
ความทุกข์ความยาก
สิแล้วเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ใหญ่แต่เฮือนนะเฮือนก็เฮือนเขาหยังก็ของเขา
เจ้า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 
มีหยังอยู่ซื่อๆคันว่าเฮาบ่เบิดทันเบิดเถื่อเบิดแฮงยังว่าเฮามีปัญญาไปหาเนาะอันนี้สิไปหาหยัง
เฒ่าแก่มาแล้วเนาะแม่เฒ่าก็อาจ
ตาก็บ่เห็นหุ่ง
หึตาก็บ่เห็นหุ่งบ่แม่เฒ่า อ๋อ
มัว
เป็นจั่งใดแม่เฒ่าแบบสุขภาพร่างกายนี่แข็งแรงอยู่บ่หรือแนวใด
โอ้ยคือข้อยเว้านี่แหละสุขภาพก็ไปโรงหมอปีนี้ก็สองเทื่อแล้วไปแต่กลางคืน
ไปโรงหมอนะ
กระเพาะขึ้น บ่มีเงินซื้อยากินก็ไปหาเขาอยู่เถียงนาอันนั้นเด้น่ะแก่ไป
แม่
กับหลานน้อยๆนี่แหละไปหากลางคืนก็ได้ ทุกข์ยาก
เป็นเจ็บท้องเนาะอ๋อ
กระเพาะขึ้นก็ได้
เป็นเจ็บท้องกระเพาะเนาะบ่แล้วก็
กระเพาะ
กินยาเดี๋ยวนี้ก็บ่เป็นหยังแล้ววะแม่เฒ่าก็อยู่ดีมีแฮงอยู่แล้ววะ
เนี่ยในไข้แน่
เจ้าเจ้าเจ้า
เช่านี่ ข้อยก็ลำเอานี่แหละกินข้าวกับเกลือคือว่ามันพังนั่นแหละ คันบ่กินเนี่ยนะเจ้าก็จะตาย คันสิไปสิเบิ่งบ่มีผู้เบิ่ง
ข้าวน้ำ
ค่ำก็บ่มี
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็กินเบิดคู่คาบอยู่แล้ววะแม่เฒ่าครบอันคู่คาบแล้ววะ
กินอยู่
กินไปใช่ได้เนาะมีก็กินเนาะ
มีก็กิน บ่มีก็คือข่อยเว้าอันนั้นไปขอเขา หลับเอา
เนาะพี่น้องเนาะก็ สิแล้วครบอันเรื่องราวของชีวิตแม่เฒ่าเนาะก็ ถือว่า พอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่มีหยังอีหลี
อืม
ก็คือแบบว่าข้าวสารนี่แม่เฒ่าข้าวสารนี่มีอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะมีแบบมันนั่นอยู่บ่
ได้มาดอกช่องช้ำมือ
เดี๋ยวนี้เห็นได้
เบิดอีกแล้วเนาะ
เบิดแล้วเขาก็ทั้งอันนี้เขาให้ มาปั่นให้กิน
เขาให้เทื่อละทางน้อย
เออก็เบิ่งว่ากินข้าวก็มื้อชามขาบเนาะ
มันก็เบิดได้เนาะ
เออมันก็หมดนะแต่ในเหล้าก็ยังบ่มียังเบิด
ก็ หลายแนวอยู่เนาะ
อึดหิวเด้อ
ก็มีแต่แบบที่ว่า อันนี้ก็มีแต่เฮือนที่มาอาศัยอยู่นะแม่เฒ่าเนาะก็แบบว่าให้หน้าตากกตากล้ามาหยังก็บ่ได้เฮ็ดมาหยังอ๋อ
ได้จันทะ
ก็มีแต่ว่าเฮือนอาศัยของเพิ่นอยู่เนาะ
ใช้นอน
อาศัยนอนซื่อๆเนาะ
เพราะฝนบ่ตกฮะ
เออบ่เอาใช้เป็นของตัวเอง บ่มีได้
ก็เพิ่นก็พออาศัยอยู่เนาะแต่ว่าที่เพิ่นขาดเขินแฮงเดี๋ยวนี้ก็คือข้าวบ่แม่เฒ่า ก็คือที่ว่าบ่มีนี่ก็คือข้าวในเนาะที่ว่าขาดบ่ได้ในเนาะก็คือข้าวเนาะ
นี่แหละจุดหนัก
เจ้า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  ก็คือยังคือเว้ามาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็ อันคือที่เว้ามาเนี่ย ขาดเขินได้สิ่งใดแนว เจ้าเจ้าก็โอเคเด้อแม่เฒ่าเด้อก็ นี่ก็ แบบว่าสมมุติว่าเนาะแม่เฒ่าเนาะสมมุติว่ามีอันผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นเนาะเพิ่นสงสารก็เพิ่นอยากช่วยนี่แม่เฒ่าเพิ่นอยากได้หยังแหน่เนาะ
อืม
แบบว่า เอาอย่างหนึ่งนะแบบบ่อันนั้นก็ได้เนาะ พอกุ้มปากกุ้มท้องอะนะ พอกุ้มปากกุ้มท้องอะนะแบบว่า อันช่วยเหลือเบื้องต้นไปหน่อยหนึงอะนะแม่เฒ่าอยากได้หยังแหน่เนาะ
ยังก็บ่มีข้าวขาดแรงแกงขาดหม้อเฮ็ดจั่งใด
ก็คืออันข้าวขาดแดงกินขาดหมอเนาะแม่เฒ่าเนาะ ก็เพิ่นก็บ่มีข้าวกินพี่น้องเอ้ย ก็
มัน
ถ้ามื้อหน้ามื้อในเนาะบ่จิตก็คำว่าอันมีผู้ใหญ่ใจดีผู้เพิ่นคิดเห็นเนาะก็บ่จิตก็ยังสิมาหาแม่เฒ่าคือเก่าแหละก็เอาข้าวเอาน้ำมาให้เพิ่นสิซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้เพิ่นกินเนาะอันพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อายุก็หลายแล้วก็อาศัยอัน นำลูกก็เพิ่นก็ เลี้ยง เงินเจ้าของไปวันๆนี่แหละก็บ่มีหยังแหละพี่น้องเอ้ย ก็ท้ายนี้ก็แบบว่า สิได้อันอำลาพาจากแม่เฒ่ากลับแล้วแม่เฒ่าเอ้ย ก็ขอให้แม่เฒ่าอันอยู่ดีมีแรงเด้อแม่เฒ่าเด้อ
จ้า
เจ้าเจ้าก็ อายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่เฒ่าเด้อ
จ้า
เจ้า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 นี่เด้เนาะพี่น้องเนาะก็ เฮือนซานของเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็เพิ่นก็อาศัย อันเฮือนเขาเจ้าอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ คือว่าซี้แหละ ก็สุดแต่เพิ่นเนาะเพิ่น ก็มาเพิ่นอยากให้อยู่ก็อยู่เพิ่นบ่ให้อยู่ก็แล้วพี่น้องเอ้ย ก็ ประมาณนี้แหละเพิ่นก็บ่มีอัน เพิ่นก็บ่มีดิน บ่มีดินบ่มีเฮือนบ่มีชานนะว่าได้ก็ได้ ก็ บ่เพิ่นเงินคำก็คือสิมีแต่แบบว่า เพิ่นน่ะสิเลี้ยงงัวอันงัวรับจ้างพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลี้ยงงัวที่ได้นี่ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลี้ยงงัวรับจ้างกันเพิ่นแล้วก็พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินหั้นนะ เจ้าก็จบไปแล้วเนาะอันพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับแม่เฒ่าปิ่นเนาะเพิ่นก็ขาดเขินใด สิ่งใดแนวอยู่พี่น้องเอ้ยก็ อันเฮือนซานก็อาศัยเพิ่นอยู่หั้นนะ ก็จักเพิ่นสิให้อยู่จนฮอดมื้อใดหั้นนะก็ ขาดเขินในสิ่งใดแนวอยู่พี่น้องเอ้ยก็หนักๆที่สุดก็คืออัน ข้าวเนาะ ก็ คือสิแล้วพี่น้องเอ้ยก็คือว่าซี้แหละก็ จากบ่จิตจากอันเว้านำเรื่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ว่าถ้าไผเนาะคิดอยากอันช่วยเลาเรื่อง ข้าว เรื่องข้าวเนาะ เรื่องข้าวเรื่อง น้ำช่วยเลาพอช่วยได้เนี่ยพี่น้องก็ ติดต่อมาทางบ่าวจิตเด้อก็ มื้อนี้บ่าวจิตก็สิพากันเมือพี่น้องแต่ฝนตกหั้นนะ ฝนตกหั้นนะก็ได้แบบว่า พากันมาซนอันฝนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้พากันเมือแหละท้ายนี้ก็ขอใช้ให้พรให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มีสุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันเนาะโอเคเนาะพี่น้อง